1
ไป
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับต้อนรับพายยโสธร LGBTQ
ซึ่งเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันของน้องๆและเยาวชนชาวจังหวัดยโสธรของเราขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยแล้ว
นะฮะและโชว์นี้นะฮะเราทำขึ้นมาพิเศษเพื่อฉลองสมรสเท่าเทีย
เท่าเทียมเท่าเทียม
ม
โอ้โหวันนี้นะพี่ออมฮะ
เดี๋ยวเรามาเล่าที่มาของบุญบั้งไฟดีกว่าน้องหยกนะฮะ
ใช่แล้วครับพี่ออมฮะ
ขบวนนี้นะฮะเป็นขบวนแห่งความภาคภูมิใจในความหลากหลายทางเพศครับ และศิลปวัฒนธรรมที่มาบรรจบกันณเมืองยโสธรแห่งนี้ครับน้องหยก
ครับผมและขบวนที่เราจัดขึ้นนะฮะเป็นการสะท้อนนะถึงเจตนารมณ์ของชาวจังหวัดยโสธรของเรานะที่เชื่อมั่นในคุณค่าของความเท่าเทียมนั่นเองครับพี่ออมฮะ
ใช่แล้วฮะการเคารพในตัวตนของกันและกันเนาะเพราะเราทุกคนคือส่วนหนึ่งของประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธร
ใช่แล้วฮะไม่ว่าเชื้อชาติไหนชาติพันธุ์ไหนนะไม่ว่าจะเป็นใครก็นะเราก็สืบสานประเพณีร่วมกันนั่นเองครับ
ถูกต้องฮะขบวนนี้นะฮะไม่เพียงแค่เฉลิมฉลองพรายนะครับน้องหยกแต่ยังคงถือเป็นบทใหม่ของการเปิดตำนานบทใหม่ของบุญบั้งไฟเลย
ใช่ครับพี่โอม ใช่แล้วฮะซึ่งปีที่แล้วครับพี่โอมเราก็มีการจัดขบวนเป็นครั้งแรกและปีนี้เป็นครั้งที่สองนั่นเองครับ
ใช่แล้วฮะเป็นไงฮะ น่าตื่นตาตื่นใจนะ ถ้าชอบขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับนักแสดงทุกคนเลย
ซึ่งเทียบเท่ากับ festival นะฮะหรือว่า
น้องหยกผมลืมบอกไป
ใช่ครับผม
ในปีนี้นะฮะ ยโสธรได้บรรจุขบวนบุญบั้งไฟของเราเข้าเป็นขบวนที่หนึ่งในการจัดพรายพาเหรดได้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศแล้วเป็นขบวนแรกในประเทศไทยที่จัดงานพรายนะ
โอ้ โอ้โหบอกเลยนะว่าจังหวัดยโสธรของเรานะไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวครับทุกท่านครับ
ใช่แล้ว
และโชว์ต่อไปครับพี่ออมครับเป็นโชว์ cover dance จากน้องๆเยาวชนในจังหวัดยโสธรของเรานั่นเองครับผมซึ่งโชว์นี้นะก็จะเป็นการสะท้อนนะถึงความเท่าเทียมและนะ บอกได้เลยนะว่าน้องๆทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนครับผมสามารถร่วมแรงร่วมใจกันนะสามัคคี ร่วมสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟของเรานั่นเองครับผม
น้องหยกพี่สงสัยแล้วล่ะทุกคนคงสงสัยไปกับเรา LGBTQ+ นี่คืออะไรครับน้องหยกครับ
โอ้ อันนี้ต้องให้พี่โออธิบายนะ
โอเคฮะ
ในส่วนนี้ครับผม
LGBTQ+ เนี่ยเป็นการใช้เป็นคำที่ใช้เรียกผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศครับผม ถึงแม้ว่าโลกใบนี้นะฮะจะมีแค่เพียง2เพศจำแนกตามสรีระฮะแต่ความจริงแล้ว
ครับพี่โอมครับ
มนุษย์มีเพศมากกว่านั้นนะ L นี่ L lesbian นี่คือผู้หญิงที่มีรสนิยมชอบผู้หญิงด้วยกัน
ครับผม
ใช่
G เกย์นะฮะคือผู้ชายนะที่มีรสนิยม ชมชอบผู้ชายด้วยกันนั่นเองครับ
ครับ B bisexual ครับคือคนที่มีรสนิยมสามารถชอบได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงครับผม
ครับผม T transgender นะคือบุคคลข้ามเพศครับ ซึ่งมีทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายแล้วก็ผู้ชายที่ข้ามเพศมาจากผู้หญิงนั่นเองครับ
Q หรือ queer ฮะเป็นคำกว้างๆครับของกลุ่มคนที่มีความลื่นไหล ไม่ได้จำกัดกรอบว่าต้องชอบเพศไหนฮะ
นี่ก็เป็นความหมายของเราครับพี่ออมครับ ในส่วนของ LGBTQ ของเรานั่นเองครับ
ใช่แล้วฮะและวันนี้นะฮะเราเป็นการรวมกลุ่มนะของผู้ใหญ่ใจดีในจังหวัดยโสธรหลายๆคนเลยฮะ เป็นการรวมกลุ่มของสิงท่าเธียเตอร์นั่นเอง
ใช่แล้วซึ่งพอแบบนี้นะฮะ1 ปีมี1 ครั้งเท่านั้นนะฮะพี่โอมฮะ
ใช่แล้วครับ
บอกได้เลยครับว่ายิ่งใหญ่แล้วก็น่าภูมิใจแทนนะชาวจังหวัดยโสธรนะและก็นะเป็นที่ตื่นตาตื่นใจให้กับพี่น้องนะชาวจังหวัดใกล้เคียงฮะซึ่งวันนี้เราจะเห็นได้ว่านะนอกจากชาวจังหวัดใกล้เคียงของเรานะยังมีชาวต่างชาติด้วยครับพี่โอมฮะ
ไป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 เฮ้
ยังไง ทุกท่านร่วมโยกย้ายไปกับน้องๆได้เลยนะครับ
ใช่แล้วฮะ แล้ววันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ด้วย
ยังไงฮะพี่โอมฮะ
เดี๋ยวรอชมกันแล้วกันครับคุณผู้ชม
รอชมนะเรายังมีเซอร์ไพรส์กับทุกท่าน
ไปไปไปเฮ้บุญบั้งไฟเดือนหกเฮ้กลับบ้านเฮามาบุญเดือนหก
อย่างต่อเนื่อง บุญบั้งไฟเดือนหก
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีในจังหวัดยโสธรนะครับที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เด็กๆของเรานะฮะได้แสดงความสามารถนะครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วและตอนนี้ทางผู้ใหญ่ของเราทุกท่านด้านบนครับผมร่วมกันสะบัดธงนะฮะสีรุ้งของเรานะอย่างพร้อมเพรียงกันครับผมโอ้โห ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามมากๆครับพี่โอมฮะ
และผู้ที่ถือป้ายนะฮะน้องหมีภูฮะได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดเมื่อคืนนี้เองครับ
ใช่นะฮะสำหรับมิลลักเกควีนของเรา
มิสลักลักควีน LGBTQ พัฒยโสธร
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องหมีภู
เฮ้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 
โอ้โหมันยิ่งใหญ่นะฮะตื้นตันใจมากๆเลยฮะ
และมีคุณผีเสื้อตัวใหญ่ด้วย
และนอกจากนี้ครับพี่โอมฮะโชว์ต่อไปของเราครับผม
น้องนางงามวกกลับได้เลยนะครับ เฮ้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 
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆ LGBTQ ของเราหน่อยแล้ว
และกลุ่มนี้ที่รำอยู่ทางด้านหน้าท่านประธานนะครับเป็นการรวมกลุ่มของสมาคมบั้งไฟโก้ยโสธรและชุมอสมเขตเมืองยโสธ
ใช่แล้ว โอ้โห
ร
ไม่ว่าเพศใดไม่ว่าอายุเท่าไหร่ฮะเราสามารถบูรณาการร่วมกันนี่แหละครับคือความหมายของความเท่าเทียมนั่นเองครับทุกท่านนะฮะ
ใช่แล้ว ไปฮะขบวนเคลื่อนได้เลยครับขอบคุณครับ เฮ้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  ขบวนเคลื่อนต่อได้เลยครับ
โอ้โห พร้อมเพรียงและสวยงามมากๆเลยนะพี่โอมฮะ
นี่น้องโอม พอ LGBTQ เข้ามาปุ๊บพญาแถนให้ฝนมาเลย
เพื่อนมากเพื่อนมาก
โอ้โห
พ่อสั่งลงมาแล้วว่าต้องมี
สุดยอดเลยฮะ
ใช่ฮะ
พระแถนของเรา
ปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับพลายยโสธรครับ
โอ
และ ขอเสียงปรบมือต้อนรับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของประเทศไทยคุณพีทพามานา
้ โอ้ซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ดังมากๆใน TikTok ของเราตอนนี้นั่นเองครับ เธอสามารถเล่นได้หลายบทบาทมากๆเลยนะพี่โอมฮะ
ใช่ครับคุณพีทคุณพีท
โอ้โห วันนี้นะก็ได้ให้เกียรติกับทางชาวจังหวัดยโสธรและก็ประเพณีบุญบั้งไฟของเรานั่นเองนะมาโชว์ตัวในงานบุญบั้งไฟ
สวัสดีค่ะ เฮ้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 อันนี้คุณพีทน่ารักกับเรามากๆนะฮะ
สวยงามมากๆครับพี่โอมฮะ
บอกว่าอยากเข้ามาร่วมขบวนบุญพายกับเรามากเลย
โอ้ซึ่งบอกได้เลยนะว่าขบวนบุญบั้งไฟของเรายิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปีนั่นเองครับพี่โอมฮะ
ขบวนเคลื่อนเลยครับขบวนเคลื่อนเลยครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณพีท
และขบวนต่อไปนะครับคือผู้เข้าประกวดรองทั้ง 4 อันดับของการประกวด Miss Rocket Queen เมื่อคืนนี้ครับผม
สวยมากๆเลยฮะ
น้องแบงค์ดารา น้องฟิล์ม น้องปังปอนแล้วก็น้องแครอท
บอกได้เลยว่าสาวงาม LGBTQ ของเราครับผม Rocket Queen ของเรามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะทุกท่านนะ
ใช่ครับและขบวนที่กำลังเคลื่อนเข้ามานะครับผมเป็นขบวนของศูนย์ส่งเสริมความหลากหลายความเสมอภาคทางเพศนะครับจังหวัดยโสธ
โอ้
ร
และขอบคุณโกบนเฮายโสธ
ไม่ใช่นะ กองวันทางยโสธรโอ้โห
ร อบจ ยโสธร
วันนี้พี่ๆใจดีมากๆอยาก เราเป็นหน่วยงานที่ทำภาคีเครือข่ายกันเนาะพี่หยกเนาะให้มาร่วมกันนะครับ
ใช่ครับพี่โอมฮะ บอกได้เลยเนอะว่าขบวนของเรายิ่งใหญ่มากๆเลยครับพี่โอมฮะ
แล และหลังจากนั้นขอเสียงปรบมือให้กับ YEC ยโสธ
YEC
ร
ยโสธ
นำโดยนะคุณแม่เพชรรวงพวงแก้วนะฮะโบกธงอยู่หน้ารถเลย
ร จ้านะซึ่งท่านนะ
และคุณสวัสดิ์วิทย์ครับน้องนิวนะฮะประธาน YEC คนใหม่ครับผม
โอ้โหทีมงาน YEC ของเรามีคนหล่อๆสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะ
ครับรถยนต์จากบุลิงนะครับและรถบั้งไฟจากขบวนน้องพายในสำหรับปีนี้ครับน้องหยกครับ
ครับพี่อมฮะ
สุดยอดเลยคุณแม่เพชรรวงพวงแก้ว
เราสองคน
<laughs>
นั่งบอกว่าให้นั่งในรถไหมไม่เอาบอกว่าอยากโบกธงอยากโบกธง
เออ ขอร่วมแจมหน่อย
โอ้โห
และในสำหรับปีนี้นะฮะขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านมากๆที่อยู่ร่วมชมขบวนน้องพายสัญญาว่าปีหน้าจะยิ่งใหญ่อลังการกว่านี้และสำหรับวันนี้นะครับผมกับน้องหยกนะฮะขอกล่าวขอบคุณว่า
ครับผม ขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณและสวัสดีครั
ขอบคุณและสวัสดีครั
บ
บโอ้โห
ขอบคุณน้องโอมและก็น้องโยกี้ด้วยครับ โอเคครับขอบคุณครับ LGBTQ ยโสธรของเรายิ่งใหญ่จริงๆแม่
ค่ะ ค่ะก็เป็นสีสันนะคะ
นี่ ดูบั้งไฟยังเป็น พรายเลยครับ
ค่ะ
<laughs> ดูบั้งไฟก่อนโอ้โหครับสุดยอด
ค่ะตัวบ้าง